สวัสดีครับนักเรียนครับ พบกันใน บทที่ 3.1 ของ Free Music Study นะครับ วันนี้เรายังอยู่กันที่ สาย 1 2 3 นะครับ ยังไม่ข้ามไปสาย 4 แล้วก็ขอทบทวนกันนิดนึงนะครับ ที่เรา เริ่มต้นเรียนกันมาตั้งแต่บทที่ 1 นะครับ ครูเคยเล่าให้ฟังว่ามันมีหัวใจอยู่หัวใจดวงหนึ่งที่เราจะเรียนกันเกี่ยวกับวิชาดนตรีจำได้ไหมครับ มี 3 อย่างมีอะไรบ้าง ทวนกันหน่อยนะครับ แล้วก็แยกแยะมันเอาไปปนกันมันจะทำให้เกิดความเข้าใจยากนะครับ อันแรกก็คือเราเรียนเรื่องของอันที่1นะครับ เราเรียนเรื่องของภาษา ภาษาที่มาในรูปของอะไรครับ สัญลักษณ์นะครับ สัญลักษณ์ก็คืออย่างเงี้ย สัญลักษณ์เป็นตัวโน้ตนู่นนี่นั่น ตัวสั้นตัวยาวบรรทัด5เส้นกุญแจอะไรต่ออะไรต่างๆ พวกนี้เป็นภาษา นะครับ อันที่2ก็คือส่วนของ โครงสร้าง โครงสร้างที่ประกอบด้วยโน้ต สั้นบ้างยาวบ้างความเงียบ นะครับ มีสั้นมากๆเลยแล้วก็ยาวมากๆเลยนะครับ แล้วก็ความเงียบ เอาสั้นๆยาวๆไปผสมกับสูงๆต่ำๆนะครับ มันจึงเป็นออกมาเป็นโครงสร้างของดนตรี นะครับ สูงๆต่ำๆก็จะมีพวกไหนล่ะ พวกสเกลไงนะฮะหลายคนคุยกันอยู่ ในห้องนะสเกลนู้นสเกลนี้เดี๋ยวได้เรียนเดี๋ยวได้เรียนนะครับใจเย็นๆเดี๋ยวได้เรียนแต่เอาไอ้สั้นยาวนี่ให้ถนัดก่อนจากประสบการณ์แล้วเนี่ย พอรู้สเกลจะร้อนวิชากัน สเกลว่าถูกครับ แต่ว่าสัดส่วนพอมันไม่ใช่เนี่ย มันจะไม่แน่นนะครับ ถ้าสัดส่วนแน่นแล้วมันจะง่ายนะครับ ตอนนี้เนี่ยครูได้ ให้ไปถึงโน้ตเขบ็ต2ชั้นแล้ว แล้วก็ดู เท่าที่ไปแอบดูในไลน์เนี่ยน่าจะยังงงๆกันอยู่นะครับ มันมีตัวอย่างอันหนึ่งที่ เคยอันเนี้ยจำได้ไหม นะครับ ให้ลองมองภาพไอ้เจ้าเขบ็ต1ชั้นกับโน้ตตัวกลม นะครับ ตัวกลม1ตัวเนี่ยเท่ากับ1ห้อง4จังหวะ quarter note 1ตัว เท่ากับ1จังหวะ ลองเทียบดูนะครับ ไอ้เจ้าเขบ็ต2ชั้นเนี่ย4ตัวเท่ากับ quarter note 1ตัวก็เท่ากับ quarter note 4ตัวใน1ห้องเท่ากับตัวกลม1ตัว ทีนี้ มันมีอันหนึ่งที่ น่าจะทบทวนได้ดีก็คืออันนี้จำได้ไหมครับ ที่มีการประกวดกันนะครับ อันเนี้ย ผมให้ใช้โน้ต3ตัวก็คือมีโน้ตตัวกลมตัวขาวแล้วก็ตัวดำ ทำให้ เอาไปเรียงออกมาให้มันจะได้ทั้งหมดกี่ห้อง นะครับคุณอะไรนะคุณทราวุธใช่ไหมที่ได้ไปนะครับ ถ้าไม่เข้าใจเรื่องนี้นะครับลองกลับมาดูลองเอาตัวนี้ไปทำดูถ้าสมมุติว่า โจทย์คือให้ใช้ตัวดำ เขบ็ต1ชั้นและเขบ็ต2ชั้น เอาไปเรียบเรียงมาให้มันเป็น ให้มันออกมาเป็นคล้ายๆกับไอ้อันแรกเนี่ยนะฮะแต่ว่าเป็นจังหวะนะมันก็จะได้เท่ากันฮะ เพราะมันคือส่วนเดียวกันเพราะฉะนั้นเราสามารถเอามาผสมกันได้เลย จะเขียน โน้ตที่เป็น subdivision อย่างนี้ ได้อย่างไร จากอันเนี้ย อธิบายได้ชัดเจน ใครยังงงอยู่พยายามทำความเข้าใจนะฮะ อย่างเช่น เอาอันนี้ ตรงนี้ถ้าเป็น เขบ็ต1ชั้นนะครับมันก็คืออะไรฮะ มันคือโน้ต เขบ็ต1ชั้น1ตัวถูกไหมฮะแล้วตัวนี้เขบ็ต2ชั้นนี่คือเขบ็ต2ชั้น รวมกันก็จะเป็น quarter note 1ตัวเหมือนกับที่ตรงนี้รวมกันเท่ากับ whole note 1ตัว อันนี้คือแบบที่1แบบนี้อันนี้เป็นอีกแบบหนึ่งนี่เขบ็ต2ชั้น1ตัวเขบ็ต1ชั้นเขบ็ต2ชั้นรวมกันก็เป็น quarter note นะครับมันก็จะแยกย่อยได้เป็นได้ไม่กี่อย่างนะฮะเพียงแต่ว่าเข้าใจหรือเปล่าเท่านั้นเองถ้าเข้าใจที่จะใช้มันก็จะไม่ยากนะครับอ่ะ กลับเข้าไปสู่บทเรียนของเราครับใน บทเรียนนี้นะครับ นี่เริ่มที่อันแรกนะครับเขาบอกว่าเมื่อเราเห็น sharp sharp คืออะไรฮะ เขาบอกว่ากีตาร์เนี่ยสร้างเสียงครึ่งเสียงหรือว่า half step นะและเต็มเสียงหรือ2ครึ่งเสียง หรือว่า whole step ในแต่ละ fret ของกีตาร์เท่ากับครึ่งเสียง หมายถึง fret ที่ 1 ไปหา fret ที่ 2 fret ที่ 2 ไปหา fret ที่ 3เนี่ยนะฮะเราเรียกว่าครึ่งเสียงหรือว่า half step นะครับ เมื่อเพลงที่เราเล่นต้องการโน้ตที่สูงขึ้นครึ่งเสียง half step higher ก็จะมีสัญลักษณ์นี้เรียกว่า sharp และเมื่อต้องการให้โน้ตต่ำลงครึ่งเสียง นะครับหรือว่า half step lower ก็ใช้สัญลักษณ์นี้เรียกว่า flat เข้าใจนะครับ มีเรื่องต้องรู้นิดหนึ่งนะครับ เครื่องหมาย sharp หรือ flat เนี่ยถ้ามันอยู่กับตัวอักษรเช่น F แล้วก็ sharp เนี่ย เครื่องหมาย sharp มันจะตามหลังเป็นแบบนี้ นี่แบบนี้ F แล้วก็ sharp แต่ถ้ามันอยู่ที่ตัวโน้ตเป็นแบบนี้ครับ นะครับ ถ้ามันอยู่ที่ตัวโน้ต sharp จะอยู่ข้างหน้า อันนี้เป็นฟา sharp เราก็อ่านฟา sharp ไม่ใช่ sharp ฟานะครับอันนี้ฟา sharp เหมือนกัน อันนี้ โด sharp นะครับไม่ใช่ sharp โดอันนี้โด sharp นะครับ ย้อนกลับมาตรงนี้นิดนึง มันมีคำที่ซ้อนกันแล้วก็เดี๋ยวจะงงนะครับคำว่า whole step กับ whole step กับ2ครึ่งเสียง มันคือมันเท่ากันนะ2ครึ่งเสียงเนี่ย2ครึ่งเสียงก็อย่างเช่น ตรงนี้ครับ ขอโทษ กลับมาที่ แป๊บหนึ่ง โอเค ดูอันนี้กันหน่อยนะครับถ้าจากฟาเฟรตที่1เนี่ยของสาย1นะฮะ ไปหา ซอน มันข้ามมา2เฟรตถูกไหม1 2คือ2ครึ่งเสียง เมื่อรวมกันแล้วตรงนี้เราเรียกว่า whole step นะครับเพราะฉะนั้น2ครึ่งเสียงกับ whole step เป็นคำเดียวกันนะครับเดี๋ยวจะสับสนงงย้ำหน่อย กลับมาที่อันนี้ของเราเหมือนเดิมในบทนี้อันนี้คือต้องฝึกมานะครับอันนี้คืองานที่จะต้องส่ง นะครับ ลองฝึกเล่น sharp ดูเพราะนั้นใน ถ้าจำได้เราข้ามมาไอ้เฟสที่2ของสาย1กับสาย2เนี่ยนะครับเราข้ามมา สายที่1เฟสที่2ก็คือฟา sharp โน้ตก็จะเป็นอย่างนี้ นะครับอันนี้คือเพลงที่1ทั้งหมดมี4เพลง มี4เพลงด้วยกันทั้งหมด แล้วก็เหมือนเดิมครับมีตัวอย่างเพลงให้ฟังก็เล่นใครจะส่งมาเป็นแบบ backing track แบบคราวที่แล้วก็โอเคนะ ทำให้ ขอให้ได้ยินกันแล้วกันนะครับต่อไปอธิบายเรื่อง accident sign รวมๆนะครับ accident sign เครื่องหมาย sharp เครื่องหมาย flat เนี่ยแล้วก็ไอ้ natural ตัวเนี้ย ตัวนี้คือ natural ตัวนี้นะครับ natural sharp flat natural flat คือทำให้เสียงนั้นสูงขึ้นครึ่งเสียงเอ้ย sharp ขอโทษ sharp ทำให้เสียงนั้นสูงขึ้นครึ่งเสียง flat ทำให้ต่ำลง natural ยกเลิกคำสั่ง sharp และ flat ให้กลับไปเป็นโน้ตเดิมนะครับเอาลองอธิบาย อันนี้เป็นตัวอย่างที่ เขาบอกว่า แถวบนนี้ ถูกแถวล่างนี้ผิดนะครับการเขียนเครื่องหมาย sharp นะครับ มันมีอธิบายอย่างนี้ฮะ sharp เนี่ย นะครับถ้ามันอยู่ที่ตัวโน้ตตัวใดที่มีชื่อเสียงแล้วซ้ำกันในห้องเนี่ย โน้ตในห้องนั้นที่ตามหลังมานะฮะที่ตามหลังมานะครับจะได้รับอิทธิพลของเครื่องหมายแปลงเสียงนั้น อย่างเช่นตรงเนี้ย อันนี้ฟา sharp อันนี้ก็ฟาเหมือนกันแต่ไม่มีเครื่องหมาย sharp แต่มันคือฟา sharp นะครับ อันเนี้ยเพราะว่าอิทธิพลของ sharp ตัวนี้ มาถึงตรงนี้ด้วย อันนี้เป็นวิธีเขียนที่ ถูกต้องนิยมส่วนเจ้าอันนี้แถวนี้ นะครับอันนี้ฟา sharp อันนี้ก็ฟา sharp เหมือนกับตัวนี้เลยเห็นไหมฮะแต่ว่าตรงนี้เขาใส่เครื่องหมาย sharp มันเลยผิดนะครับไม่ต้องใส่ ไม่ต้องใส่อีกอันนึงนะครับ ถ้าในกรณีที่เราต้องการให้โน้ตตัวนี้มันเป็น แบบ sharp ธรรมดาเอ๊ะเป็น F ธรรมดาไม่ใช่ F sharp ล่ะ เราก็ต้องเอาเครื่องหมายนี้ครับ มา ปุ๊ใส่ตรงนี้ มันก็จะเป็นฟาธรรมดาก็คือยกเลิกคำสั่งนะฮะ ยกเลิกคำสั่งของเครื่องหมายแปลงเสียงตัวนี้ฟา sharp ให้เป็นฟา natural นะครับ ในกรณีอย่างนี้ อันนี้ฟาเหมือนกันและอันนี้ก็ฟาเหมือนกันแต่ว่ามันอยู่คนละ octave กันนะครับ อยู่คนละ แถวกันก็สามารถที่จะใส่ เครื่องหมาย sharp อย่างนี้ได้นะครับอันนี้เป็นแบบฝึกหัดนะครับ ให้เติม sharp หน้าตัวโน้ตนะครับอย่าลืมมันหน้าตัวโน้ตนะครับ แล้วก็ตอบชื่อมา อันนี้ C sharp อันนี้จะเป็นอะไร sharp ให้เติมเครื่องหมายแฟลตแล้วก็ตอบชื่อมาอันนี้เป็นซอนแฟลตอันนี้จะเป็นอะไรแฟลตก็ใส่มา ข้ามไปครับ natural ให้เติม natural หน้าตัวโน้ตและเขียนชื่อให้ถูกต้องอันนี้ B และมี natural เราจะตอบว่าอะไรดี ก็ตอบว่า B เฉยๆนะครับไม่ต้องมี B natural นะครับ อันนี้ใส่เครื่องหมาย natural แล้วเป็น E ก็เป็น E natural นะครับ กุญแจฟาไม่ต้องทำครูเกนเขาสอน เปียโนด้วยเขาคงลืมเอาออก นะครับ ทำเฉพาะกุญแจซอนอย่างเดียว นะครับเขียนโน้ตให้ถูกต้องอันนี้ก็ฟา sharp จะอยู่ตรงไหนเอาสายที่เราเรียนแล้วนะฮะเพราะฉะนั้น F ตัวนี้ก็จะอยู่ที่ สายที่5นะครับ Every good band door fan อยู่ที่แฟนนะครับ อันถัดมาบอกชื่อโน้ตให้ถูกต้องตามข้อที่กำหนดข้อ 1 ตัวอย่างนี่คือข้อ 1 นี่คือคำตอบของข้อ 1 ข้อ 2 นี่ โน้ตตัวนี้ชื่ออะไรครับ นะครับเขียนให้เต็มอย่างนี้นะครับโน้ตตัวนี้โน้ตตัวนี้ข้อ 3 โน้ตตัวนี้ ข้อ 4 นะครับถัดไป อันนี้จะข้ามไปหน่อยมันมีโน้ตที่เรายังเรียนไม่ถึงแต่ว่ามันเกี่ยวข้องกับเรื่อง sharp กับ natural นะฮะครูเกนก็เลยทำมา ก็ลองไล่กันดูโน้ตตัวนี้คือโด sharp ที่มันมีไอ้ขีดเส้นหนึ่งเนี่ยฮะ ในกุญแจซอนเนี่ยเรามีหลักที่จะจำ โน้ตอยู่ได้ ง่ายๆ2จุดก็คือว่ากุญแจซอนโน้ตที่คาบเส้นที่2คือ เส้นนี้เส้นที่2นับจากข้างล่างเนี่ย เราเรียกว่าซอลไลน์หรือว่า G line นะครับแล้วมันมีไอ้อันแปลกๆขึ้นมาอีกอันหนึ่งคือโน้ตที่อยู่ใต้บรรทัด5เส้น ถ้าโน้ตที่อยู่ใต้บรรทัด5เส้นแล้วไม่มีไอ้เส้นน้อยตัวนี้มันคือเล นะครับเพราะนั้นไอ้โน้ตตัวนี้มันอยู่ ต่ำกว่าโน้ตเลฮะมันก็เลยต้องมีเส้นน้อยเพื่อให้เห็นว่าโอเคมันอยู่ต่ำกว่าเลนะ ในลักษณะในทำนองเดียวกัน ที่มันอยู่ต่ำกว่ามากๆเนี่ยนะครับเราเรียกว่า ledger line ไอ้เส้นน้อยเนี่ยนะฮะพวกเส้นพวกนี้เราเรียกเส้นน้อยคราวนี้เราก็ไล่ลงมาถ้าตัวนี้เป็นโดตัวนี้จะเป็นอะไร นะครับตัวนี้ก็เป็นฝา ตัวนี้เป็นฝาก็ลองไล่ดูนะครับ เป็นอย่างนี้ฮะ เขาบอกว่าสัญลักษณ์คือ sharp เมื่ออยู่หน้าตัวโน้ตให้เล่น ให้สูงขึ้นไปอีก1เฟรตให้สูงขึ้นไปอีก1เฟรตตรงนี้น่าจะพิมพ์ผิดนะครับจากตัวอย่างเป็นตัวนี้นะครับนี่คือตัวอย่าง2โน้ต2ตัวนี้นะครับ โน้ตตัวแรกเนี่ยคือโน้ตตัวบนนี้ ลาที่สาย3เฟรต2ถูกไหมครับตัวนี้เป็นลาถ้าสายเปิดเป็นซอนนะครับ แล้วก็ลาเหมือนกันแต่ว่ามันโดนเครื่องหมาย sharp มันก็คือต้องสูงขึ้นครึ่งเสียงเพราะฉะนั้นจากเฟรตที่2ก็มาเป็นเฟรตที่3และถ้าเป็นโดล่ะ นะครับเราก็เติมจุดใหม่โดอยู่นี่ สายที่2เฟรตที่1ถ้าเป็นโด sharp จะอยู่ตรงไหน นะครับโดนี้จะอยู่ตรงไหนลองไล่ดูนะครับ เดินหน้าไปตามนี้บทนี้ก็ไม่มีอะไรจะมีแค่นี้นะครับ อันนี้หมดแล้วนะครับเดี๋ยวมีเป็น ตัวอย่างเสียงให้ก็ลองฟังแล้วก็ส่งกันมานะครับ